มะนาวที่ไปเก็บมาค่ะ ตอนนี้ก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาหั่นแล้วก็คั้นน้ำกันค่ะทำซีฟู้ด สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็จะมีน้ำมะนาวพริกหอมค่ะเกลือป่นรากผักชีกระเทียมน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำปลาพริกจินดาค่ะอันนี้จะต้องความเผ็ดนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูส่วนนี้จะให้ความหอมค่ะ แล้วก็จะมีน้ำน้ำเปล่าต้มสุกด้วยนะคะ ใส่กระเทียมค่ะ แล้วก็รากผักชี เกลือป่น พริกจินดาค่ะ เม็ดไข่ต้องกันก่อน แล้วก็น้ำมะนาว นะคะใส่ลงไปหน่อย น้ำมะนาวค่ะ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูสวน